วิกฤตข้าวหอมมะลิโรงสีรับซื้อกดราคาเป็นเพราะเหตุใด สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้บอสนทำคลิปดีๆมีสาระมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นวิกฤตของข้าวหอมมะลิในปีนี้นะครับ ที่โรงสีข้าวรับซื้อข้าวกดราคาและมีหลายโรงสีที่ ไม่ยอมรับซื้อข้าวจากชาวนานั่นเองนะครับ ซึ่ง ในปีนี้นะครับข้าวหอมมะลิเกิดวิกฤตอย่างใหญ่หลวงสำหรับพันธุ์ข้าวหอมมะลินายกโรงสีเปิดประเด็นร้อนวิกฤตพันธุ์ข้าวหอมมะลิใกล้ถึงเส้นตายหลังปีนี้ชาวนาโดนหลายโรงสีปฏิเสธรับซื้อข้าวหรือยอมรับซื้อก็กดราคาเหตุใช้พันธุ์ข้าวไม่มีคุณภาพปลูกกระทุงรัฐเร่งแนะนำห่วงอนาคตไร้ที่ขายเจ๊งคามือนั่นเองนะครับ นายเกียงศักดิ์ ตาปนานนท์นายกสมาคมโรงสีข้าวไทยเปิดเผยว่าจากการสอบถามชาวนาในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บางพื้นที่ที่ได้นำข้าวเปลือกหอมมะลิมาขายโดยสอบถามถึงปัญหาที่ทำให้เกิดข้าวเมล็ดสั้นเมล็ดแดง ปนในข้าวหอมมะลิมากกว่าทุกปีทำให้ถูกปฏิเสธการรับซื้อ หรือโรงสีซื้อในราคาถูกส่งผลต่อคุณภาพของข้าวหอมมะลิ พอจะสรุปความได้ดังนี้นะครับเมื่อปีที่แล้วพันธุ์ข้าวไม่เพียงพอต่อความต้องการของเกษตรกร ชาวบ้านจึงจำเป็นต้องใช้พันธุ์ข้าวเดิมของตนเองในการเพาะปลูก เพราะประสบปัญหาภัยแล้ง 2-3 ปี มีรถคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวเข้าตามหมู่บ้านคือใช้พันธุ์ข้าวของชาวบ้านมาผ่านตะแกรงกลมคัดเอาข้าวเมล็ดแดงออก แต่ออกไม่หมดแต่ชาวบ้านคิดว่าคัดเอาข้าวเมล็ดแดงออกหมดแล้วจึงนำมาใช้ทำเป็นพันธุ์ข้าวเพาะปลูกนั่นเอง และอีกอย่างสภาพอากาศที่แล้งต้นปีทำให้ข้าวหอมมะลิที่หว่านไปนั้นตายพอได้ฝนก็เกิดขึ้นมาใหม่ทำให้เกิดปัญหาว่าข้าวที่เกิดขึ้นมาใหม่นี้ไม่ใช่ข้าวหอมมะลิแต่เป็นข้าวเมล็ดแดงเกิดแซมขึ้นมาเป็นจำนวนมาก และชาวบ้านเปลี่ยนพันธุ์ข้าวแต่ไม่ได้ปรับปรุงพื้นนา ที่เดิมที่มีข้าวเมล็ดแดงตกหล่นในนาทำให้ข้าวเมล็ดแดงสะสมอยู่ในพื้นนา จึงเกิดข้าวเมล็ดแดงปะปนมาใหม่ดังนั้นคงต้องหาวิธีการป้องกันเพื่อไม่ให้เกิด ขึ้นในฤดูกาลหน้าโดยการจัดหาเมล็ดพันธุ์ใหม่ที่ ดีมีคุณภาพและให้ความรู้กับเกษตรกรในการจัดการ แปลงนาที่มีข้าวปนร่วงหล่นในแปลงนานั่นเองนะครับสำหรับนายกสมาคมโรงสีข้าว ไทยนะครับ ก็แนะรัฐบาลให้ จัดหาเมล็ดพันธุ์นะครับ ข้าวหอมมะลิที่มีคุณภาพนะครับ ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนานะครับ ได้เพาะปลูกในฤดูกาลหน้า และให้ความรู้ในเรื่องการปรับปรุงพื้นนานะครับ เพื่อไม่ให้เกิดข้าวเมล็ดแดงปะปนขึ้นมาในข้าวหอมมะลินั่นเองนะครับ จากวิกฤตการณ์นี้นะครับ และ 4 ข้อนะครับที่เกิดการปลอมปนในเมล็ดข้าวนะครับ ในข้าวหอมมะลิจึงทำให้โรงสีไม่ค่อยจะรับซื้อข้าวหอมมะลิจากพี่น้องชาวนานั่นเองนะครับ ถึงซื้อก็ซื้อในราคาที่ถูก ถูกกดราคาสำหรับพี่น้องที่ปลูกข้าวหอมมะลิในปีนี้นะครับ เกิดวิกฤตการณ์ก่อนที่จะสายพันธุ์ข้าวจะหมดไปนะครับ ก็นายกสมาคมโรงสีข้าวไทยนะครับ ก็กระทุ้งรัฐบาลให้ช่วยเหลือหาเมล็ดพันธุ์ข้าวและให้ความรู้แก่เกษตรกรนั่นเองนะครับ หากคลิปมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือนด้วยนะครับ